เม้นต์ของต่ายชุติมาหลังพิธาพูดถึงครอบครัว ต่ายชุติมาโผล่เม้นต์ทันทีหลังพิธาพูดถึงความรุนแรงในครอบครัวหลังจากที่กรณีที่ทิมพิธาออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งยืนยันว่าไม่เคยมีความรุนแรงในครอบครัว ผมต้องคิดถึงสิทธิสตรีสิทธิครอบครัวสิทธิเด็ก และสิทธินักการเมือง แต่ทุกคนก็เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นทั้งนั้น หลังจากบทสัมภาษณ์นี้เผยแพร่บนโลกออนไลน์ล่าสุดพบว่าอดีตภรรยาต่ายชุติมานักแสดงสาวชื่อดัง ได้มาคอมเมนต์ข่าวนี้บอกว่าเรื่องมันผ่านไปนานมากแล้ว ก็ให้มันผ่านไปค่ะยังไงก็เชียร์พ่อพี่พิมพ์นะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นต่อจำนวนมากทั้งบอกว่าพ่อพี่พิมพ์สู้ๆค่ะงื้อคุณต่าย รู้แหละว่าเพื่อนเป็นคนให้อภัยคนง่ายน่ารักมากๆค่ะ มีมายืนยันอีกเสียงแล้วปัญหาส่วนตัว ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เคยเจอนะ เป็นกำลังใจให้คุณทิม และคุณต่ายนะคะ เชื่อคุณต่ายที่เป็นเหยื่อค่ะ ไม่เบลมผู้หญิงใดๆทั้งนั้น เป็นต้น